ตรงที่วัดดอนนี่มันเป็นที่นาของคนเขา
อืม
ก็จะจูงวัวมากินน้ำตรงนี้แล้วมาค้าควายมาชนวัวชนควายกันตรงนี้แหละ ซึ่งตรงนี้ก็เลยได้ชื่อว่าคอกควายเพราะว่าคนที่ทำนาเอาวัวเอาควายมาค้ากันก็คือพวกพม่าพวกมอญพวกลาวเนี่ยแหละครับเอามา
กี่ร้อย
เพราะตรงนี้เป็นถิ่นอาศัยเขา
กี่ร้อยปีมาแล้ว
โอ้ ต้นกรุงเลยครับประมาณ250 ปี ช่วงต้นกรุงปะ
มันคงกลับชาติมาเกิดบ้างอะเนาะ
เป็นเนน
<laughs>
นี่เปิดแอร์เลย
เปิดแอร์เหรอ เปิดพัดลมเปิดพัดลม
เป็นชื่อว่าเป็นพระอธิการจันทร์เพราะว่าตั้งแต่ต้นกรุงไม่มีการจดบันทึกอะไรทั้งสิ้นเลย เรามาจดบันทึกในรูปหลวงพ่อที่เป็นรูปขาวดำ รูป รูปไหนเนี่ย หลวงปู่กึ๋นครับหลวงพ่อกึ๋นหรือว่าพระครูกัลยาณวิสุทธิ์ เจ้าวาดเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออุปชากันหลวงพ่ออุปชาจันทร์ ใช่ไหมครับอุปชาจันทร์ ในยุคของพระอุปชาจันทร์นี่แต่ก่อนตรงเนี้ยจะเป็นวัดทวาย เหตุที่ชื่อว่าวัดดอนก็เพราะว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ดอนครับ พื้นที่ดอนที่มีความสูงนะเป็นที่ดอนนะเวลาน้ำก็จะไม่ท่วม วัดที่ตรงข้ามกันก็คือวัดลุ่ม วัดลุ่มนี่ก็แปลว่าที่ลุ่มเลย ที่ที่มีความต่ำกว่าที่ดอน ก็เลยได้ชื่อว่าวัดดอนที่แปลว่า พื้นที่ดอนอันนั้นที่สูงขึ้นลุ่มก็แปลว่าลุ่มที่แปลว่าต่ำในสมัยของอดีตเจ้าวาดหลวงพ่ออุปชาจันทร์เนี่ยก็จะมีการสร้างวัดตรงนี้เป็นวัดทวายแต่ด้านหน้าเนี่ยตรงที่เป็นหมู่บ้านคนเมื่อกี้เนี่ยตรงนั้นจะเป็นวัดพม่าครับ เกิดกรณีข้อพิพาทกันหลายเรื่อง เรื่องจริยวัตรไม่ตรงกัน เรื่องพระวินัยบางข้อเพราะพม่าเขาก็ปฏิบัติไม่เหมือนเรา เราอันนี้คือเป็นทวายเป็นชาวทวายนะครับ พอปฏิบัติกันไม่เหมือนกันปุ๊บ ก็เกิดเหตุที่ว่ามีคืนหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เรื่องอธิกรณ์อะไรขึ้นพระตำหนักเพชรสมเด็จพระสังฆราชมาเถียงกันเลยแล้วก็เกิดความไม่พอใจกันในวัดเองด้วยครับระหว่างเจ้าวาดกับพระลูกวัด ก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นก็คือมันมีคืนหนึ่ง เจ้าวาดก็เอาไม้ไปตอกตะปูตามกุฏิตามที่เป็น หน้าต่างแล้วก็ประตูครับแล้วก็เผาคนในวัดทั้งเป็นครับเสียชีวิตหมดเลยวัดพม่าก็เลยไม่เหลือให้เราเห็นเลย ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นวิหารหลวงพ่อพรหมโมลีหลวงพ่อพรหมโมลีก็เป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อกึ๋นอีกทีหนึ่ง หลวงพ่อกึ๋นนี่เป็นเจ้าวาดที่เป็นต้นกำเนิดครับเพราะว่าหลวงพ่อกึ๋นนี่ ทันสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ แกก็เลยได้สร้างกิ่งชนิดหนึ่งพระกิ่งนะครับที่เขย่าแล้วมีเสียงอะ ตำนานกิ่งฟ้าผ่า เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยซึ่งปัจจุบันก็เล่นกัน หลายๆแสนหลายๆหมื่นต่อองค์นะครับซึ่งถ้าใครอยากได้เรามีให้ แต่ว่าจะอยู่ตามยอดโบสถ์ต้องไปปีนเอา นะครับเพราะว่าบนยอดโบสถ์จะมีช่อยอดละ1องค์ให้ไปปีนหาเอานะครับ ได้แต่ตกลงมาไม่รับผิดชอบนะ แล้วก็พอในสมัยของ หลวงพ่อกึ๋นมรณภาพแล้วคนที่เป็นเจ้าวาดต่อก็คือหลวงพ่อพระพรหมโมลีครับรูปทางขวาสุดเลย และหรือว่ารูปปั้นที่ท่านนั่งยิ้มอยู่ตรงนี้นะครับหลวงพ่อพรหมโมลี เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็มาบวชเรียนอยู่ที่นี่ก็ได้มาศึกษาพระธรรมวินัยจนหลวงพ่อได้เป็นถึงชั้นพรหมนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรภาคกลางภาคหนึ่งนะต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเจ้าคณะภาคหนึ่ง
ครับ
ปกครองกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดเลย แต่ว่า หลวงพ่อพรหมโมลีนี่แต่งหนังสือไว้มากมายมากที่ได้รับรางวัลเลยก็คือมีวิมุตติรัตนมาลีกรรมทีปนีแล้วก็วิปัสสนาทีปนีนะครับ3เล่มเนี่ยเป็นวรรณกรรมชั้นเอกของพุทธศาสนาแต่หลวงพ่อไม่ได้แต่งแค่3เล่มหลวงพ่อแต่งทั้งหมด14เล่ม หนังสือตลอดชีวิตหลวงพ่อนะครับผม ก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่หลวงพ่อไปศึกษาดูงานที่พม่าหลวงพ่อชอบศิลปะพม่ามาก ก็มี เป็นองค์นี้นะครับก็เป็นพระศิลปะพม่า หรือว่าทางแบบพวกมันดาเลนะครับก็จะมีหงส์มีอะไรลักษณะหงส์ก็คือเป็นพม่าอยู่แล้วนะครับส่วน3องค์นี้นะครับก็คือเป็นพระยุครัตนโกสินทร์แต่ว่าอาจจะเก่ากว่านั้นแต่ไม่มีที่มาแต่ว่าเก่ามากๆนะครับมีการลงรักปิดทองใหม่นะครับ พูดต่อหลวงพ่อพระพรหมโมลีหลวงพ่อพระพรหมโมลีนี่คือ ช่วง หนึ่งท่านได้มีโอกาสไปเป็นเจ้าวาดที่วัดยานนาวา ไปเป็นเจ้าวาดที่วัดยานนาวาแล้วก็เขียนหนังสือต่อ จนช่วงปี 2544 หลวงพ่อได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศ พม่า หลวงพ่อได้ไปที่ทวายนะครับเมืองทวายเลย เพื่อไปศึกษาอะไร ไปศึกษาในพุทธประวัติก็คือ พระสงฆ์ที่มาเผยแผ่สมณทูต2รูปคือใครครับ ห้องหนึ่งมีไหมพระโสนะกับพระอุตระที่เอาคำสอนมาที่ดินแดนสุวรรณภูมิถูกต้องไหม ซึ่ง หลวงพ่อเขียนหนังสือเล่มที่ชื่อว่า วิปัสสนาวงศ์ เขียนไปได้ทั้งหมดไม่เกิน30หน้าครับแล้วก็หลวงพ่อก็มรณภาพที่พม่า เสียชีวิตที่พม่าตอนขณะเป็นเจ้าวาดที่วัดยานนาวาแล้วชื่อว่าพระพรหมโมลี นะครับหลวงพ่อมรณภาพปุ๊บทีนี้ ในหนังสือวิปัสสนาวงศ์จะเขียนตารางว่าหลวงพ่อทำอะไรบ้างในช่วงที่ไปพม่า หลวงพ่อต้องการจะไปค้นคว้าเรื่องพระโสณอุตระว่ามาที่สะเทิมเมืองสะเทิมที่อยู่พม่านะว่าจริงไหมหรือว่าที่พระปฐมเจดีย์กันแน่ แต่หลวงพ่อก็เขียนหนังสือเล่มนี้ไม่จบนะครับมรณภาพก่อน เขาว่ากันว่าวันที่เอาศพมานี่ก็คือศพหลวงพ่อไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนไม่ได้อะไรมาเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ7ก้อนทับบนร่างกายมาแล้วก็ผ่านรูเล็กๆเท่านั้นเพราะเขาไม่ให้เอาศพขึ้นเครื่อง แล้วก็มาทำฌาปนกิจที่วัดเทพศิรินทร์ครับแต่ว่าเอาศพตั้งไว้ที่วัดยานนาวา หลวงพ่อเลยเป็นกวีเอกเลยก็ว่าได้เพราะว่าหนังสือที่หลวงพ่อเขียนปัจจุบันไม่มีผลิตแล้ว แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางผมได้เพราะผมเก็บไว้เยอะมากผมสามารถขายให้ได้ นะครับต่อมาในสมัยของพระพรหมโมลีเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นหลวงพ่อพระครูกัลยาณวิสุทธิ์ ไม่ใช่ หลวงพ่อพระคุณณรงค์อุปสโมครับ องค์ขวาปะ พระคุณณรงค์องค์ทางขวาสุดนะครับขวาของพระคุณนะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งในตำนานเกจิอาจารย์ที่เก่ง มากๆในสมัยนั้นนี่มีคนเก่งเยอะมากในยุคหลวงพ่อนี่แม้กระทั่งเหรียญพระพรหมอันดับหนึ่งของประเทศชื่อว่าเหรียญจักรเพชรก็เกิดขึ้นที่นี่ภายในพระอุโบสถ สมัยก่อนนี่มีการลองอะไรครับเอามีดกรีดคอกันกรีดแล้วก็ไม่เข้าเอาดาบนี่วางไว้กับหลังครับแล้วก็ไม่ได้เถือนะแต่เอาตีนน่ะเหยียบเอาเท้าเหยียบให้ดาบมันปาดลงอ่ะไปนั่งบนเตียงตะปูไปนั่งบนเก้าอี้ตะปูก็ไม่เข้า เหรียญจักรเพชรนี่ปัจจุบันราคาล่าสุดที่เช็คตอนแรกจะอยู่ที่เหรียญราคา 30,000 กว่าบาทตอนนี้ไปที่ 102,000 กว่าบาท ตอนนี้แพงมากๆเนื้ออัปปาก้าแต่ถ้าทองฝาบาทน่าจะไปราคาที่ 500,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นภายในวิหารที่พระอาจารย์เจ้าวาดพระอาจารย์อดิศักดิ์ท่านสร้างไว้เพราะว่าท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระพรหมโมลีเหมือนกันท่านมาตั้งแต่ท่านเป็นเณรเลยมารู้จักหลวงพ่อมาเรียนกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็สอนทุกอย่างแล้วก็ ท่านก็เป็นอาจารย์ของพระอาจารย์วีรพลรู้จักไหม ท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิรปฏิภาณ วัดโพที่ใส่แว่นนะพระอาจารย์วีรพล ถ้ารู้จักนะครับว่าเป็นคนพาพระอาจารย์วีรพลมาอยู่ที่วัดยานนาวา ชั้นเนี่ย หลวงพ่อพรหมโมลีสร้างที่นี่ก่อน สร้างที่นี่บูรณะโบสถ์ที่นี่ก่อน แล้วสุดท้ายก็เอาแบบที่นี่ ไปสร้างที่วัดยานนาวา หอไตร ซุ้มประตูอาคารเจษฎาบดินทร์ สังเกตยอดแบบนี้ กลับไปวัดเราจะมองวัดเราเปลี่ยนไป ไปเดี๋ยวเราเดินตรง
เริ่มต้นจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มต้นจากที่นี่เลย
อืมอ๋ออาคารเจ็ดนี่สร้างตั้งแต่สมัยหลวงพ่อพรหมโมลีเหรอ
ปี35ครับแต่ว่าที่นี่สร้างก่อนใช่ครับ
อืม นี่สร้างก่อน
สร้างเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 3ครับคือได้รับการบูรณะจากหลวงพ่อพรหมโมลีให้เป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ซึ่งแต่ก่อนนี่จะเป็นเจดีย์ทรงพม่าเลยครับ
อืม
มีฉัตรนุ่นนะมาดูรูปเรามีรูปตัวอย่างอยู่นี่มา
เนี่ยมาดูตัวอย่างรูปนะ
มาดูหมูเด้ง
สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้
อ้าวนาโกะมาตรการ นี่ฮะ เป็นเจดีย์ทรงพม่าเลยครับเห็นไหม เรียกเจดีย์ดำหรือว่าโพสวยดงหรือโพสวยดอง แล้วข้างเจดีย์ดำก็จะมีกงเต็กนะครับก็แปลว่าสุสานนี่ลามมาถึงตรงนี้เลย
อืม ทำไมเรียกเจดีย์ดำอะครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเป็นสีขาวครับแล้วทีนี้มันผ่านกาลเวลาเขาไม่รู้จะเรียกอะไรก็เลยเรียกเจดีย์ดำครับ
ก็คือเป็นสีขาวพอผ่านกาลเวลาแล้วกลายเป็นสีดำ
ใช่แล้วมัน สีดำใช่ครับ
อืม
แต่จริงชื่อเต็มๆเขาเรียกว่าโพสวยดองครับเพราะว่าสร้างโดยพระเจ้า โพมินอ่อง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมกุฏิเนนกรวีที่เฝ้าสุสานสมัยก่อนนะครับ
ไหนสันทางขวาคือ
อยู่ทางขวานู่นข้างล่าง
อ๋อข้างล่าง
ก็จะเรียกติดปากว่าตายายแต่จริงก็คือตากะลายายกะลีตากะลียายกะลานะครับ
อ๋อ
ยายกะลาตากะลี
ปู่สังกลาปู่สังกะลีอะไรอะนะ
ใช่ใช่หมดเลยครับแล้วแต่
ย่าสังกะลีอะไรเนี่ยนะอ๋อ
ปู่สังกะลาย่าสังกะสีก็ใช่ครับ
อ่าใช่บางที่เรียกอย่างนั้น
ศาลตายาย ลงได้นะ
ใช่ครับ
อืม
ศาลตายายลงได้
ไปดูด้านหลังลูกไป เป็นเทพารักษ์ผู้ดูแลป่าช้า
เคยเห็นไหม
เวลา
หลายๆที่มีนะครับ
นครนะครับก็จะ
อันนี้คือ
ศาลตายายบด
ศาลตายายเนาะ
มานั่งนี่หน่อย
เขาบอกมันบุร้างไปหมดเลย
นี่เป็นเครื่องเล่นคนภูไทยแนวนี้เลยเหรอ
แล้วกุฏิยาวใช่ครับแนวนี้เลย
ไม่หอไตที่เนี่ยรูปทรงเดียวกับวัดยานไหม
ไม่
ไม่ครับไม่
แต่ว่าอ๋อหมายถึงรุ่นเก่า
ใช่รุ่นเก่ายุคสมัยตั้งนานแล้ว
อืม แล้วทีนี้เขามีโครงการทำเป็นอะไรต่อ
เป็นกุฏิ
อ๋อ
ยาวไปนู่นเลย
เพื่อที่จะรองรับพระเณร
ตรงนี้ก็ ใช่รองรับพระเณรได้มากขึ้น
อืม
นี่เก่ามากเลยนะ ยอดอ่ะเนี่ยดูเนี่ย
นี่อันนี้ยุคแรกก่อนวัดยานนาวานะ
ใช่
อันนี้คือวัดยานก็สร้างทรงเดียวกันอย่างนี้เนาะ
แต่ก่อนวัดยานนาวาได้จากที่นี่แหละยอดนี่แหละมรดกเรา
ก็พระพรหมโมลีไงพระพรหมโมลี บูรณะ
แดงๆนี่คืออะไรอะ
แดงๆเหรอคืออะไรก็คือกระจกครับ
ครั้งก่อนไงที่จันต้นคุยกันว่าเรื่องสีกระจกใช่ไหม
ใช่สีกระจก
อืม
เป็นสีกระจกนี่คือเก่าแก่นี่มาก่อนวัดยานนาวา
ว่าไงนะ สามเณรนับจำนวนแล้วพระอาจารย์เอ็มจะเลี้ยงน้ำแล้วจะถวายน้ำมา
มีคนเดียว
มีคนเดียว <laughs> จะฉันคนเดียวเลยไง ปลาเลือก
แก้วแก้ว
ไปนั่งรอบนเมนก่อนไหมลูกนับจำนวนแล้วไปนั่งรอบนเมนก่อน
ได้ได้
ห้องเรียนนักธรรมนะครับก็จะมีคนคอยสนับสนุนการศึกษาอยู่ข้างๆในระหว่างเรียนด้วย
อ๋อ
เฮ้ยเมษามาดิ
มีคนคอย มีญาติโยมคอยให้กำลังใจไง เดี๋ยวเราไปเข้าประตูหน้าโบสถ์ครับผม
เอาไปเข้าประตูนู้นครับไป
ไม่จับแล้วครับ
ในพระอุโบสถนะครับก็คือเป็น พระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ เป็นพุทธรูปที่มีการลงรักปิดทอง
เกม ไม่ได้เปิดไฟ
ซึ่งองค์พระนะครับก็มีชื่อว่า
เปิดไฟหน่อย
สมเด็จพระพุทธโคดมบรมสถลธวัชชัยนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ ส่วนองค์ที่รองลงมานะครับหลวงพ่อพรหมโมลี ได้สร้างไว้นะครับเมื่อปี 2516 ก็คือชื่อว่าพระพุทธนฤมิต พระพุทธนิรมิตครับพระพุทธนิมิต
องค์ไหนองค์ที่
องค์ที่มีรัศมีครับ
อ๋อถัด
จะคล้ายๆผู้หญิง แต่ว่า องค์นี้ จะสร้างทั้งหมด5องค์
อืม
องค์นี้ก็คือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าโคตมะนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ในพระอุโบสถ เพื่อเป็นการบอกว่าเนี่ยก็เป็นยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามพระโคตมะอยู่ ก็คือชื่อเลยครับก็สมชื่อว่าพระพุทธโคดมบรมสถลวัชชัยเป็นการของ พระพุทธโคดมส่วนอีก4องค์พระกกุสันทะโกนาคมนะพระกัสสปะแล้วก็พระศรีอานจะอยู่บนระเบียงคดครับเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปดูแต่จะมืดหน่อย
ทั้งสี่ด้าน
ทั้ง4ด้านพระศรีอานก็จะอยู่ตรงนั้นครับ4องค์
อืม
ด้วยกันนะครับ พระอุโบสถแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ปลูกเสกเหรียญจักรเพชรรุ่นแรก ปี 2508 ภายในโบสถ์นี้เลยครับ ก็จะมี พิธีทั้งพราหมณ์ แล้วก็พิธีฝ่ายพุทธนะครับฝ่ายพราหมณ์ก็มีการเชิญพราหมณ์มาจากอินเดียเลยเป็นครูเทพมาทำพิธีสวดเชิญพระพรหม แล้วก็มีฝ่ายพระก็จะมีหลวงพ่อเกินพระครูกัลยาวิสุทธิ์หลวงพ่อเงินดอนยายหอมหลวงพ่อโตวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อแพงพิกุลทองแล้วก็อีก108รูปครับในปี 2508 ตรงนี้นะครับอาจารย์เนรวิรัตทุกซาเป็นสามเณรที่ไปเรียนวิชาไสยเวทที่ พระนคร พระนครในที่นี้คือปราสาทนครวัดนะครับ ไปเรียนเกี่ยวกับทางนี้แล้วก็ สามารถมีวิชาเกี่ยวกับพระพรหมก็เลยมา สร้างเหรียญจักรเพชรรุ่นแรกไว้ที่ในโบสถ์นี้มีการลองของด้วยเอามีดปาดคอเอา นั่งเก้าอี้ตะปูเอาดาบจามหลังเอาขวานเถือคอแล้วก็ที่ไฮไลท์เลยที่เขาเชื่อว่าทำไมไม่เข้าก็คือเป็น เข็มเย็บกระสอบหนาประมาณนิ้วหนึ่งหนา แทงตรงสีข้างกับตรงเนื้อที่ไม่มีกระดูกมันนิ่มๆแทงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าครับเดี๋ยวจะส่งวิดีโอให้ดูมีวิดีโออยู่ ในปี 2508 แต่ว่า ความเชื่อของ สายศิษย์ สายจักรเพชรนะครับเชื่อว่าคนที่ทำสิ่งอันสูงสุดอะสุดท้ายก็ต้องกลับคืนสู่ ธรรมชาติหลังจากสามเณรทำสามเณรวิรัตตอนนั้นอายุ 19 ปีทำเหรียญจักรเพชรเสร็จ ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตครับเพราะว่าเขาบอกว่าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสร็จปุ๊บเหมือนฝากไว้แล้วก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับนั่นก็คือเป็นตำนานเหรียญจักรเพชรที่ปลูกเสกในพระอุโบสถแห่งนี้
ต้องมาไง
ก็เขาสร้างใหม่ นี่ก็คือท้าวเวสกระบองเบี่ยงครับที่ปิดรอบ
กระบองเบียด
ใช่เห็นไหม